เฮ้แม่นบ่แม่นบ่เอาไหม
แม่นบ่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้แม่นอีหลีอะ
แม่นบ่ เอ๊ะ
เออโอ้ย โอ้ยหลุดซ้ำโอ้
โอ้ ย
ยหากินเสียนคนเอ้ย
อย่าถ่วงแม่หารุ่นแม่
โอ้ยหลุดแล้ว
อยู่ไสอ่ะ
มาดมาดูดูดูหันแม่หลุดซ้ำแม่ โอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ย
มาแดกคักแดกแน่
เอาไหมเอาไหม โอ้ยอุตส่าห์ว่าบ่ปากหลุดซ้ำ เลยบ่ เลยบ่ได้เรียเลย
แลบลิ้นดู
ใส่แลบเล่นบังดู
แลบลิ้น แลบลิ้นดู
แลบเล่นดูเล่นหมันบ่เล่นการบ่บัง
ลิ้นบ่กัน
โอ้ยเนาะโอ้ยอายเด้ออกกล้องอย่างดีไหมอายเด้
สู้บกสู้บก
หลุดปัดโลดวะ
สู้บกหวยบ่ได้
ไป สู่ลูกไส้บ่ได้เลยปะ โอ้ยผลไปเอาเนื้อแล้วพี่น้องผล ตาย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 เอามาเอามา สู่ลูกไส้บ่ได้เลยปะ หลุดปุดหลุดไหมโอ้ยเสียดายแต่ว่าโอ้ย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 ใส่เนื้อนั่น ขี่ไก่เดือนอ่ะ
ผัดเผ็ดปะ
โอ้ผัดเผ็ดจังไหนได้ไปไปใส่อีกไปเอาตัวเก้าน่ะ
ปลายังว่าหันอยาก
ปลาหลาด
ประหลาดเดี๋ยวงั้น
ไม่เป็นปลากดได้ปลาหลาด
โอ้เอา
เสียดายตัวใหญ่เตือบ่ดิ
ซีดเบ็ดเก่งขนาดได้นี่พี่น้องเห็นได้หน่อยแนวนี่ จากเมื่อก่อนสิมาซีดน้ำเจ้าอยู่ข่อยเมื่อบ้านกลับมานี่ละ
โอ้ยเผ็ดบ่มียังบ่บ่
เอาผมมีอะไรอยู่หลังรถข่อยหันแต่ว่าลอกข่อยพระท่านซื้อซื้อ ภาษาลอกก็ซื้อมาซื้อร้อยกว่าบาทก็ได้ตัวลอกไหม
เอา
โอ
ขอ้น้ำเสียอุ่น
อ่า
มันก็หลอก
<laughs> ลอกแล้วพอจะอดลอกดึงไปที่ตอนนั้น <laughs> ขากขากอยู่มัน เออเอาเอาไหม มันได้มันได้ เอาพี่น้องอีกหนึ่งคลิปครับนำหาอ่าวสูงเป็นตะสั่งเพิ่นไปทางไหนเนาะมาได้นอนยินว่ามาหาซีดเบ็ดซีดกลางว่าซั่นว่าผู้ใดจะนั่งย้อนได้
นะ ถามมันแล้ว
<laughs> นำหาอันถามจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ
บ่แม่นสิไปยังไงล่ะจันร้อยบัดนี้
จังว่า
ถาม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 
นั่นนี่เขาเจ้าเลี้ยงงัวอยู่ถามมึงไอ้ถามมึง ไอ้เอ้ยถามเลย
โอ้ยบ่เห็นหน้าเพิ่นมันบังกกไม้
เด้
ขออนุญาตเอาพ่อจอดบัด
เออ
อัน อนุญาตครับ
ไอ้เอ้ย
อันบ้านน้องค่าไปทางไหนครับ ส่งไปเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ ตรงไปเลย โอ้ครับครับครับ
บ้านทางนานี่เนาะพ่อเนาะ ครับผมขอบ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่น้องน้ำหาอ่าวสูงเป็นตาสั่ง
ครับพ่อ
น้ำหาอ่าวสูงเป็นตาสั่งแต่ว่าตอนนี้กำลังสิขามหวยขามห้องพี่น้อง บาดง่วงไหมคืองามแต่นี่ เฮ็ดอันตันอยู่นี่ มีพวกเราหาดไว้ไอ้ โอ้น้ำท่วมมอเตอร์เศร้าตัวนี้
มันเป็นอ่า
สะพาน โอ้เป็นหม่องเปิดน้ำอันแม่น้ำพองเนาะนี่เนาะ
แมนเป็นอ่าแม่น้ำคลอง
นั่นผู้ใดจะนั่นน่ะ
แม่นบ่เป็นอ่าวสูงบ่
บ่ เพิ่นว่าหาซีดเบ็ดว่าซั่นพี่น้องน้ำหาเพิ่นซะเด้อเด้อ
นั่นล่ะก็สิบ่มาสิอยู่เอานี่ติบ่อยนี่ติคิดว่าแม่นบ่
นั่นแหละผมก็ว่าอยู่ มันบ่มีเบอร์ติดต่อเพิ่นบ่มีโทรศัพท์พี่น้องซะได้บอกความหมายเด้อนี่ น้ำหาเอาสูงไปแต่สร้างกับไปโจสองคนเฮา
เมียบ่เมียบ่ให้ถือ
เมียบ่ เมียบ่ให้ถือเลยบ่มี
แม่น
บ่มีมือถือบ่มีโทรศัพท์ยังว่าติดต่อกันยากพี่น้อง โอ้ยออกล่องออกล่ำนี่สิบ่พอมีเงินซื้อให้เราอยู่บ่ซั่นนี่
นี่ระดมระดมทุนแล้ว
โอ้ น้ำหากันแล้วพี่น้องมาเลย
คันเพราะว่าคันมาตกเบ็ดต้องมาตกห้วยนี่เนาะ
เนาะ
เพราะว่าทำเลทำเลในการตกเบ็ด
แม่นครับนี่ครับ
อันดับแรก
อ้าวนี่ล่ะ
อันดับแรกต้องกินข้าวเพิ่นต้องกินข้าวเที่ยงก่อนจังสิออกมาคือว่า
แม่น โทรหาผู้ใดใดเนาะไหนเนาะเอาน้ำต่อไปพี่น้อง
ลอง
เอาโทรผมดูไอ้โทรหากันนะมันอยู่หม่องไหนกันแท้เลยเนี่ย น้ำหาเบิดมือเบิดคำหน่อยได้คนเนี่ย
อัน
เนี่ย
อ่าสิบสอง
เออ
สิบสอง อะโหลนั่นล่ะ
เออ เอาลง
เอ้ยมึงว่าน้ำหายากใส่แก้วมึงอยู่ใส่ตัวนี้
เออ
อยู่ข้างทาง
กลางทาง
ข้างทางขวาหรือทางซ้าย
เออ
ทางขวา
มีสะพานบ่
มีสะพานนะบ่บัดนี้
นี่อยู่ห้วยตอนนี้อยู่ห้วยน้ำห้วย
เออเออตอนนี้พ่ออยู่ข้างห้วยนี่ล่ะนี่
เอออยู่สะพาน
ยังกว่า สิมีหมาหยอกกันอยู่สองตัว เอาโอ้โอ้ยหากูไปฮอดหมามันเศร้าหยอกกันนั่นดิมึงสิกูไปน้ำหาใส่ โอ้ยแก้วเอ้ยแก้วจะมึงน้ำหายากเนาะ
เออ บักน้อยๆเนี่ย
เอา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 
ไปไปเบิ่งซะนะ
เดี๋ยวสิลองไปเบิ้งบอกหมาถากูอยู่หันละให้มันหยอกกันอยู่หันจะฟ้ามันเศร้าหยอกเด้อ
เออ
โอ้กูเงือดเงือดเงือดเอาเอา
โอ้ยน้ำหากันวันมือวันคำข่อยบ่ได้เมื่ออุบลดอกวันนี้ ไปน้ำไปเบิ่งสัตว์พี่น้องนี่ห้วยนี่ล่ะนี่มันเป็นห้วยอยู่ไหม
เอา สะพานกับห้วยนี่เป้าหมายเห็นแล้วแต่ว่าหมาหยอกกันสองตัวบัดเนี่ย
อยู่ไสระบาดนี่
มันอยู่ใส่ละหมาสองตัวหัน
แหมก่อนเห็นว่ามาพี่น้อง
โอ้ ย เอาลองมึงเลี้ยวขวาลองมึง
เออเอา
หึ
เอา เอาใส่หมาหยอกกันนั่นอยู่ใส่หมาหยอกกัน
เอ้
โอ้
โอ้ยสวัสดีครับ มาน้ำหายากตายห้าปอดตายปอดตายแจกมาแต่คน
คนลืมรับเนาะ
คุณลืมรับจะไหนเนี่ยโทรหาจนแปดสิบแปดรอบไม่เอา
ลึกตัวลึกเกิน
โทรศัพท์บ่มีอะยังรับ
บ่มีโต้ผู้ใดแต่ไหนไอ้จูแล้วโทรหาเนี่ย
โทษ โทษเบอร์ผู้ใดขันว่าเพิ่นโทรหา
เออ
นี่แหละเบอร์พ่อแล้ว
เออจอดรถก่อนจอดรถก่อน
เบอร์พ่อลุง
โอ้ยเนาะ
พ่อหน้า
น้ำหาคักหน่อยๆเนี่ย
เบอร์พ่อหน้า มันที่มีรถสัญจรบ่เนี่ย
เออบ่มีรถไปรถมาหรอกเนาะ
บ่มี
ยับไปว่าห้าเขาห้าเขาเที่ยว
บ่เที่ยวหรอกไอ้บ่มีหยัง อืม
ไหลไหลไหล
ให้มันไหลรถบ่แม่นน้ำดอกรถ พยานไหลปานนั้น
เบ็ดเบ็ดปานนั้นมาเนี่ย
ฮะ
เบ็ดปานนั้นปะ
มาจากไหนน้ำหาคนก็หายากอยู่ด้วยเนี่ย
เอาคือบ่เบ็ดปานนั้น
เงือดไหลน้ำหายากตายแจกมันครับ จะได้ยังมาอยู่ไกลอยู่กวางปานนี้
มันบอกทางคนน่ะหูจักบอกหูจักใส่จักตัวเนี่ยบอกทางคนแหม
เออ จะได้จะว่ามองหมาเนาะ
ไปเบิ่งฝีมือเนาะ
โอ้ยนายคนนี่เนาะเพื่อสิฮอดเพื่อสิเห็น น้ำหาจนวิน
ทางลงอ่ะ
<laughs> โอ้ยมันก็เป็นตะกิ่งลงไปเถอะบาดนี่ ใส่ล่ะโอ้ปุ่นนั่งโอ้คือสิเอาคือถือโอ้ย
โอ้ นั่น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 ลูกนั่นละล้านล้านลูกไส้นั่นลูกไส้
โอ้ยมาหอดถึงเลย ปัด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 ลูกไส้เจ้าบ่หัน
ของแท้บ่เฮ้ย้
โอ ย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามพ่อเนี่ยลูก
เฮ้ย ของแท้บ่ลูก
ปัดโถ
สวัสดีครับพูด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม
โอ้มาหอดได้ปลาหยังละหันเท้า
ครับผมครับ
ปลาบู นี่แม่โอ้ปลาทอง
โอ้กินเลย
นี่แม่นี่แม่ได้ไหมไหมนี่แม่ โอ้ยมาหอดปุ๊บได้กินปั๊บเลยตัวนี้
นี่ นี่ลูกไส้ใหญ่มัน
เตี้ย
นี่น่ะ
นี่มาลูกชายอายุสิบแปดเพิ่นน่ะ
ตามมัน
อ่า
ปาดเบิ่งพ่อ
มาตัว จงผมยาวใส่หลาน
พ่อกับลูกมาซีดเบ็ดน้ำกัน
ฮะ
ที่ข้ามไปตัด
ขี่ข้านไปตัด
เออ
ปล่อย
เอาปลดลาปลดปลดออกลูก
ปล่อยมันยาวเลย
วัวมันอัน
ใส่เบ็ดเจ้าวันนี่
ก็นี่แหละ
เอาขั้นนี่เตี้ย โอ้ปลาน้ำไหลพี่น้องในน้ำห้วย
โอ
มัน้บ่กินครับมื้อนี้
เขาท่าตัวละ มันบ่กินมาว่ามันเนี่ย
แม่น้ำมัน น้ำมันขึ้นแม่เขาปล่อยน้ำ
ปลาโอ้ปลาน้ำแดง
โอ้มองนี่มองประจำที่นี่
หัวตะมาหัวตะมา
เอาเบ็ด ฮะ
หัวตะมา
กระเสืออยู่หัวแต่มาแต่โทรหานั่นตั้งแต่ยามไหนบ่เนี่ย
เอาเอาขึ้นมายืมซื้อโทรศัพท์ได้ไหม
กูมันนายแต่เนาะ ที่แรกว่าสิส่วนโจไปหน้าเจ้า ไปหาเอ็ดกับเขากับน้ำกินกันอยู่ตรงหน้ามันปิ้งปลาตำบักทั่วผมได้คิดว่า
ไปครับ
เพื่อนผัดว่ามาตกปลากันน้ำมาพี่ได้บัดนี้
โอ้บรร
มาซอยงานไหม
เห็นแล้วบัดนี้
บรรยากาศดีตลอดเนาะ
โอกาสดีได้เนาะ
อันนี้นี่คือพ่อกับลูกพี่น้อง
เออได้พ่อกับลูก
อันนี้คือพ่อกับลูก
อืม
อันอันนี้พ่อดิ
เออนะพ่อหน่อยๆนะ
อันนี้ลูกโมเมนต์อันพ่อมันนี่ลูกดิอย่าสับสนอันนี้
เออ เออ บางทีล่ะ
น้อยๆนี่คือพ่อ
เออ
ใหญ่ๆนี่คือลูก
เอาลาบนหูแล้วล่ะ
อันนี้พ่อมันอันนี้ลูกมัน
โอ้ย จะมันย่ำเว้ย
ญาติเพิ่นบ่เสีย
แต่ว่าลูกผู้น้อยนั่นผู้ใดเอาให้เจ้าจาน เอาสูง
อ่ะ
ผู้ใดเอาเจ้าลูกผู้น้อยเจ้า
แม่เพิ่นอยู่บ้านอยู่
เอาเตี้ยโอ้แม่บ่ได้ไปเฮ็ดงานสิมันนี่
พ่อครับ
เธอก็เลยให้เมียเฝ้าลูกเจ้าของก็เลยได้อิสระมาหาตกปลากับลูกไง
งาน
ปลาเถอะมากับลูกชายไงเพิ่น
ไปเรียนเฮียนหมู่บ้านก็ได้ตัว
ตกน้ำด้วยนะเด้อ
ไปเรียน บ้านน้องคาก็ได้ตัว
บ้านหนองคามาแต่หนองคาเหรอว่าหัน
ครับ
บ้านเฮียกันสิบ่ได้อยู่บ่พ่อเนี่ย
ครับ ปานแหมันมีงาไหมบ่ขัน
เต็มเป้าเนี่ยละ
นี่มองน้ำมองน้ำไหลไหม
ปานว่าปลดยากแต่ปลาบูตัวเดียวนี่ ปลดลูกปลด
นี่แม่นบิดบ่นะ
เอาหยังเห็ดนี่นะ
อีกเดือน
โอ้เหยื่ออันเหยื่อปั้นตัวนี้
ได้อะไรไปเจ้าไหนมาแม่
เบ็ดข่อยบ่ทันได้ซื้อลอกอยู่
โอ้นึกกระเป๋าอยู่
<laughs> บ้าแพงกระดอได้เบ็ดหลังนั่น สิมาเบิ่งเจ้าตกปลาซั่นได้อนี่
เล่นไม่ตกพี่น้องข้าวบ่
ว่าสิมีเด้มันตกปลา
เออน้ำห้วยบางทีละพี่น้องคือเย็นดีแต่น้องมองนี่เนาะ
พูดเพื่อได้
ธรรมชาติอันนี้คือเป็นสายแม่น้ำพอง
ใส่แม่น้ำพองโอ้นี่เด้สะพานมองเขาลงมามาได้
แม่นห้วยสาย
เดี๋ยวน้องมองก่อน
รับน้ำ
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยนี่ละมองตกปลากด บรรยากาศดีปานนี้เรามองตกปลา โอ้ยเมื่อหน้าสิได้มาตกอยู่ซั่น เนี่ย จากจากอยู่นี่ ว่าสิได้กลับอุบลกลับเขมราฐก่อนไปเฮ็ดอัน สังฆทานมหาสังฆทานนะเพิ่นก่อนสิได้โง่กลับมาใหม่อยู่พี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็ ใกล้สิได้เข้าสำนักงานซ่อมกันแล้วล่ะ น้ำหาตัวพอแล้วบาดนี่ น้ำหายากครับ จะได้จะบอกโทรศัพท์ว่าอยู่ข้างหมาหน่อยหยอกกันว่าซั่น
คือเสือมาย่างก็ได้
หมาสองตัวหยอกกันเพิ่นว่าคันบ่เห็นหมาสองตัวสิมันสิเห็นคนหรือ
ว่าจะบอกเห็นแม่โคว่าจะมาอยู่
เด้เห็นแม่โคว่าเห็นแล้วเห็นหอดโลตัสผลว่าสิว่า
อ๋อมันไม่แม่โคไหม
เด้บ่แม่นห่าง
แม่โคตักดิน
โอ้ติ
เว้ยนี่กอะไร
เดี๋ยวจะไปเงี้ยนเด้อพอเด้อ
อืม
บ้านน้องข้านะ
ข่อยสิเมื่ออุบลเมื่อเขมราฐได้เด้อจะว่าข่อยแวะมาหาเจ้าก่อนนี่
บัสนั่นก็อุบล
ตอนนี้ไปยังไงมาล่ะ
ข่อยสิไปเฮ็ดอัน
คือกัน เรื่องยังไม่นะ
สิเฮ็ด
และนี่เดชอุดม
สิมาเฮ็ดสังฆทานมาหาสังฆทานอยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดเบิดบ้านเบิดหมู่บ้าน เลยสิเมื่อจะได้โอ้เบ็ดกับคนมาเข้ากันดีแต่ว่า
ไอ้นั่น สายบุญคือกันทั้งนั้นก็ได้
เปิดพุ่นน่ะจ้อมรถ
แม่นฝีมือได้ฝีมือ
ขี่มือ ขี่มือปั่นเนี่ยน่ะ
เอา มันบ่กินเอามือนี่นั่งเบิดมือก็บ่ได้
ไม่ยัง
หายเลยพยาบาลยังไงมา เดี๋ยวปลาตองตัวเดียวนี่
ได้ปลาตองกับปลาอันบู
ป่าพี่ไอ้
เออปลาพี่ไอ้อะ
ไม่อ่า
ก็ได้ปลาบูแล้วหมด
เมื่อเพิ่นดาวกล้องไหมอ่ะ
ฮะ
เพิ่นดาวกล้องไหมอ่ะ
กล้องเก่า
เอาคือไม่อยู่แต่น่ะ
ไม่ใส่เดี๋ยวนี้
กันว่ากล้องเก่าลงน้ำลงนู่น
ไม่อยากเลยหรอ
โอ้
หาเงินซื้อโทรศัพท์บาทเนี่ย
เอามาเอามายืมกัน
เงินคนจะดอก มายืมจังไดแต่เจ้าของก็ไปหายืมหมู่อยู่
ดอกไรละสองบาท
อย่าเฝ้าเรื่องยืมเงินแต่ผู้ผู้นี้ก็ยืมก็เจ้าอยู่
เอา เดี๋ยวเฮาเฮาโซกันปลามันกินเบ็ดป่ะเนี่ยเงียบป่ะเนี่ย
เออ
บ่กินครับ
นั่นคันเว้าดังมันบ่มาตัวไอ้
โอ้ต้องเงียบ
เนาะเอาเงียบๆซะนะอย่าปากอย่าปาก
บ่กินมัน ตก
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
พ่อเจ้าทำไมพี่น้องปะ
เออ
รอ
เอา
เก่า
ฮอดแล้วพี่น้องเห็นตัวแล้ว เอาสูงเป็นตะสั่งเพื่อสิพ่อตัวนำหากันไปจัวโจนว่ายินหิวริ้วรีคุยโทรศัพท์มาสุดทางใครอยู่ได้อันบัดสุดท้ายว่าอันยังก็มองมามองมาสองจากสองตัว
ม้ามองมองม้าหยอกตัวสองกันสองมองม้าหยอกกันสองตัว
อืม โอ้ยสะดอกว่า เอาเงียบเสียงบัดนี่ตกปลาสิหมานบ่หมานมาเบิ่งกันพี่น้อง อืมโอเคเห็นแล้ว
เคยอะตัวนั้นนะ
ปลาน้อยมันสิแล่นลงขอบ
เอาใส่เนื้อ เอาตัวนั้นอันนี้เกี่ยวกับเดือนตัวนั้นบ่ได้ตีทั้งหลังเจ้านั่น น่ะมันไตมาแล้วไหม นี่แม่จาน นั่นแม่ มาใส่เบ็ดบ่ได้บ่
ว่าว่าว่า
ขี้ก็คือใหญ่
สั่นอยู่เนี่ย
สั้นปลาบ่กินเบ็ดบ่หั่น คือสั้นหลุด
กาแฟลงแล้วกาแฟลงแล้ว
โอ้กาแฟลูก
กาแฟลง
น้อยๆก็กินกาแฟได้พี่น้อง บรรยากาศริมห้วยบนตกปลา เอาไป อืมเรียบ อ่า
ว่าในกินเสือร้องไห้ที่มันกิน
เขาไว้แก่แล้ว
เสือเด้อ
โอ้โหโคนน่ะ ดังจ้อมรถตัวละ เอามันมัน เบิ่งส่งก็สิบ่ขึ้นแล้วล่ะอ้ายเฮา สิได้เมื่อก่อนละบาดนี่
รุ่นรุ่นเฮือกรุ่นเฮือก
ฮะรุ่นเงือกสุดท้ายเตี้ย
เฮือกง่ายเฮือก
โอ้ยเนาะแขวงสิได้เมื่อไกลอยู่ได้เอาไงเอาเอาสูง
ไปใส่เย็ด
เอาสิเมื่อเขมราฐกันยังวะ เอามาโซ่พี่น้องในจักตัวได้นี่เร็วๆมันหมานมึงดูสมซาสมลือบ่อันเสี้ยนตกปลา
สมชาสมลือ
มันเป็นเสี้ยนนี่นี่เสี้ยน
แห่ง แห่งลุ่มน้ำอเมซอนใต้ <laughs> เอามาโซ่อีกตัวก่อนสิเมื่อนี้จากแล้วได้บัดนี่ คันบ่คือกันไปตัวนั้นตัวเฮา น้อย
เท่านั้นแล้ว
หาซื้อสังฆทานเมื่อถวายมื้ออื่นพุ่น มื้อฮื้อมื้อตึงพุ่นจังสิโง่มา เอา
เอาละ
มันหมัน
จะไปมารุ่นไหม
อาสมไว้ไปล่ะ
มันหมันฮะ
อาสมล็อกได้ป่ะล่ะ
บ่ได้ลอกหัวมันละไว้หั่นละ
ถ้าเขาโจมเต้นนี้เด้
โอ้ยบ่มีผู้ใดเข้าไปดอกอาสมข่อยนั่น เอาเมื่อไหร่จะมาเบิ่งน้ำใหม่อย่าลืมเด้อไปต้องกินอยู่หน้าเจ้าภัตตาคารบ้านทุ่งเฮา
โอ้
เมื่อมาพุ่นละกลับมาแต่เขมราฐพุ่นละจังว่ากัน
รอนานจังได้กินดิ
เอามันมันไปออกเดินทางก่อนพี่น้องบัดนี้คือสิบ่คือแล้วล่ะขอบคุณครับเออหมุนละบัดนี้
ร้อนแล้ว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 
รอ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 
ร้อน
โอ้ยไปไอ้เมื่อเฮาไปไปไปจังว่ากัน
ครับผม
ครับ